ดูดินี่ ข้างทางอย่างนี้เลยนะ ไม่มีคนมาเจอได้ไง โอ้โห อย่างแน่น โอ้โห อันนี้สวยว่ะ อ่ะ ตัดขาเลย ข้างทางอย่างนี้เลยนะจ๊ะ มีอีกไหมเนี่ย หาต่อ อะไรมั่ง แต่วันนี้เราจะมาดูว่ามันมีเห็ดอย่างอื่นออกหรือยัง ว้าย เจออีกดอกแล้ว เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย จอดก่อน อุ้ย หัวเกือบทิ่มเลย เดี๋ยว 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 จะจอดก่อน ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย โอ้ ยังอ่อนๆ อยู่ อาจจะบูๆ หน่อยตรงนี้ แต่ก็ยังดูดีใช้ไล่ ใช้ไล่อยู่ แถวนี้มีอีกไหมเนี่ย นี่นะมันจะขึ้นอยู่อย่างนี้แหละเนี่ย เห็ดมาริโออยู่ตรงนี้นะเธอ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน <laughs> โผล่มาตรงนี้นะ นี่ กินได้นะ มันไม่ได้ติดกับเห็ดมาริโอนะ ปกติตรงนี้มันจะขึ้นประมาณสามสี่ดอกแหละ แต่ปีนี้มันขึ้นดอกสองดอก ตรงเนี้ยนะ